touronthai Channel สวัสดีครับพบกับ YouTube เดินทางท่องเที่ยวนะครับ วันนี้อยู่ที่ สมุทรสาคร สถานที่แห่งนี้เดิมทีเรียกกันว่าสะพานชมโลมานะครับ เพราะว่ามันเป็นสะพานที่ ยาวเลียบชายทะเลแล้วก็เนี่ยครับ มองเห็นท้องทะเลกว้างใหญ่ ที่นี่ก็จะมีศาลเจ้าพ่อมัจฉานุนะครับก็ <coughs> ต่อจากนั้นมาสะพานแห่งนี้ก็มีการ ทำเป็นสะพานไม้นะครับ ทาด้วยสีแดง ชาวบ้านก็เลยเรียกติดปากกันว่าสะพานแดง แต่หลังจากนั้นมาสัก เมื่อปีที่แล้วครับสะพานได้ผุชำรุด ผุมากเลยนะครับเดินแทบไม่ได้เลยทีเดียวมี ความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายครับก็เลยทำการรื้อเอาไม้ออกนะครับตอนนี้ ผมพามาดู อัปเดตสะพานแห่งนี้นะครับที่ ซ่อมแซมเสร็จแล้วสร้างขึ้นมาใหม่เป็นคอนกรีตยาวตลอดแนว ความชิลอาจจะลดลงไปบ้างครับเสน่ห์ของไม้นั้นหายไปแต่ว่า ก็ยังเป็นสถานที่เที่ยวที่คนมาเที่ยวเยอะอยู่นะครับมีมาเรื่อยๆนะครับมาเดิน ตั้งแต่เช้าจดเย็นกลางวันแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้ก็มี
เอกสารวิวทำเป็น
แต่น่าเสียดายครับตรงนี้ทางเข้า ทางที่จะเข้ามาในสะพานแห่งนี้เป็น ที่ดินส่วนบุคคลเขาก็เลยปิดประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ถ้าอยู่ได้ นานกว่านั้นน่าจะสวยคือสักประมาณทุ่มครึ่งหรือ 2 ทุ่มประมาณนี้ครับ เขาก็จะปิดประตูตรงลานจอดรถ ตรงกลางสะพานนะครับเขาก็จะมีแยกเลี้ยวซ้ายออกไปนะครับเป็น ศาลาให้นั่งชิลๆได้นะครับตอน จะมาเช้าหรือเย็นมานั่งชมวิว โดยเฉพาะพระอาทิตย์ตกที่นี่คนเยอะนะครับ จะเสียดายอยู่หน่อยตรงที่มันจำเป็นจะต้องรื้อตรงสะพานไม้ออกไปหมดเลยตอนนี้เป็นคอนกรีตนะครับ สวัสดีครับผมนี่คือน้องวิวนะครับจาก จากที่ไหน
สวัสดีค่ะทททสำนักงานสมุทรสงครามค่ะ
ครับผมลองเล่าถึงสถานที่แห่งนี้หน่อยครับ
สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นสะพานแดงค่ะ เป็นจุดชมวิวค่ะ ชายทะเลนะคะ ก็จะอาจจะเห็นนะคะปลาโลมาเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ค่ะนักท่องเที่ยวก็สามารถขับรถเข้ามาถ่ายภาพกันได้นะคะ อยู่ริมทะเลเลยค่ะ จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
โอเคขอบคุณครับ เอ๊ะเข้าทางไหนลองบอกหน่อยสิ
จริงๆเข้าทางวัดสหกรณ์ก็ได้นะคะ หรือจะผ่านตัวเมืองจังหวัดสมุทรสาครมาก็ได้ค่ะ ขับมาเรื่อยๆนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณนะคะ จากถนนพระราม2ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ
นานนะครับ และก็จะได้พบกับความชิลฟินแบบนี้นั่นเองขอบคุณครับน้องวิว
ไหนดูดิ
เฮ้ยเอาวันนี้ถ่าย เอาใหม่เอาใหม่